จะดูตามไปด้วย ครับได้ ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมขออนุญาตเริ่มเลยนะครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ พรรคเพื่อไทยจะมี คำแถลงของพรรคเพื่อไทย เรื่องผลการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ โดยวันนี้ผู้ร่วมแถลงมีทั้งสิ้น 5 ท่านด้วยกันนะครับ ท่านแรกนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ท่านที่สองคุณแพทองธารชินวัตรนะครับแคนดิเดตและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ท่านที่สามคุณเศรษฐาทวีสินนะครับแคนดิเดต นายกรัฐมนตรี ท่านที่สี่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยและตัวผมเองนะครับประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยนะครับ ในเบื้องต้น ผมขออนุญาตเรียนเชิญให้ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้ อ่านคำแถลงของพรรคเพื่อไทยครับขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าครับ
พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตที่จะอ่านคำแถลงของพรรคเพื่อไทย เรื่องผลการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาล พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ ผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ ปรากฏแล้วว่า พรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ได้ลำดับที่1พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ได้ลำดับที่2พรรคเพื่อไทยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และร่วมสนับสนุนเลือกพรรคเพื่อไทย และฝ่ายประชาธิปไตยอย่างท่วมท้น อันแสดงว่า และแสดงถึงความต้องการของพี่น้องประชาชน ในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตย ในโอกาสนี้ พรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล ที่ได้คะแนนเป็นลำดับที่1โดยกติกา ประชาธิปไตย และโดยสัญญาประชาคม ที่พรรคเพื่อไทยได้เคยแถลงต่อพี่น้องประชาชนไว้ พรรคเพื่อไทย ขอแสดงความยินดี และยอมรับที่พรรคก้าวไกลเสนอตัวเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล และเห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลจะเชิญพรรคร่วมฝ่ายค้าน ฝ่ายประชาธิปไตย ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลตามที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แถลงไว้ พรรคเพื่อไทยยินดีที่จะให้การสนับสนุน และขอยืนยันว่าไม่มีแนวคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกล พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับ พรรคเพื่อไทยเห็นว่าในการจัดตั้งรัฐบาล ประเด็นในการหารือและกระบวนการต่างๆ ขอให้เป็นหน้าที่และอำนาจของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดำเนินการ จึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน กับพรรคเพื่อไทยครับ
ครับในช่วงนี้ สื่อมวลชนมีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอไมค์ได้ไหมมันจะอยู่ไกล
เอาไมค์นี้ได้ไหมคะ
ขอไมค์ให้สื่อมวลชนหน่อยครับ
ค่ะ โอเค ค่ะก็เมื่อกี้ก็ได้ฟังแถลงจากคุณพิธาเช่นกันนะคะก็เป็นไปตามนั้นค่ะได้คุยโทรศัพท์กันเมื่อเช้านี้ค่ะก่อนที่คุณพิธาจะได้แถลงนะคะก็ยังไม่ได้คุยกันเรื่องรายละเอียดใดๆนะคะก็คือโทรมาแล้วก็แสดงความยินดีซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็ ก็สนับสนุนนะคะเรื่องที่พรรคก้าวไกลได้เสียงข้างมากจากประชาชนก็สนับสนุนให้จัดตั้งรัฐบาลนะคะแล้วก็ เราเคยทำงานในพรรคฝ่ายค้านร่วมฝ่ายค้านด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยการพิจารณาเป็นอันดับ แรกๆของจากพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ปกตินะคะแล้วก็ได้คุยกันแต่ว่าในเชิงของรายละเอียดเรื่องของนโยบายหรือข้อตกลงต่างๆยังไม่ได้คุยกันก็คือจะคุยกันตอนที่มีกรรมการบริหารพรรคนะคะแล้วเราก็เลย บอกกันว่า contact person จะเป็นใคร ที่จะคุยกันเวลาที่จะนัดหมายหรืออะไรแบบนี้นะคะก็คือจะรอกรรมการบริหารพรรคก่อนค่ะ แน่นอนนะคะเพราะว่าทางก้าวไกลได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งเสียงมาจากประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเคารพเสียงของประชาชนค่ะ
มีการพูดคุยกันถึง MOU ที่คุณพิธาบอกก่อนหน้านี้ไหมคะว่าเงื่อนไขมันจะมียังไงบ้าง
ยังไม่ได้คุยนะคะแต่ว่าทุกๆเวทีที่ทางพรรคเพื่อไทยไปหรือว่าแคนดิเดตเองนะคะก็ได้พูดอยู่แล้วว่าเราก็ต้องมีข้อ ตกลงกันอยู่แล้วค่ะไม่ว่าจะรวมกันกี่พรรคก็ตามว่า condition ของแต่ละพรรคเป็นอย่างไรนะคะแต่ว่าก็เดี๋ยวรออีกสักหน่อยค่ะ
คณะทำงานที่จะจัดตั้งขึ้นนี่ไม่ทราบว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่คะ
ถ้าถามระยะเวลาที่จะจัดตั้ง รัฐบาลใช้เวลานานเท่าไหร่ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับเราได้แถลงชัดเจนว่า หน้าที่ในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยเป็นพรรคแกนนำที่จะเริ่มดำเนินการเป็นหน้าที่ของพรรคแกนนำเขา เรายินดีและพร้อมที่สนับสนุนเท่านั้นนะครับก็ดูที่พรรค ก้าวไกลเขาจะเริ่มการอย่างไร กระบวนการการพูดคุยก็เป็นไปตามที่คุณอิงแพทองธารได้กรุณานำเรียนไปนะครับเบื้องต้นก็มีการประสานกันเพื่อ ที่จะลงไปในรายละเอียดนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารนะครับที่จะต้องมาพูดคุยนะครับ
ตอนนี้แค่ผลคะแนนที่คุณพิธาออกมาพูดนะคะมัน309เสียงอะค่ะตรงนี้ ความเป็นไปได้ค่ะมองแล้วอะค่ะมันมีแนวโน้มที่จะไปเป็นรัฐบาลในส่วนของโหวตนายกได้หรือไม่คะ
ถามว่า309เสียงจะโหวตนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่นะครับ โดยนัยยะแล้วนะครับ309เสียงนี้สามารถเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งได้นะครับ300ถึง310เนี่ยเข้มแข็งแน่นอน แต่ว่าถามว่าโหวตนายกได้ไหมก็เป็นตามข้อกฎหมาย ข้อกฎหมายระบุชัดครับว่าการเลือกนายกต้องเลือกในที่ประชุมร่วมรัฐสภา ต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมร่วมรัฐสภาคือ376เสียง เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยเสียงที่จะมาโหวตให้ได้100 376ครับ
จนถึงตอนนี้เป็นไปได้ไหมคะว่ามีการพูดคุยกันแล้วจะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยก็จะเป็นอีกหนึ่งพรรคที่จะเข้ามาร่วมตรงนี้ด้วยค่ะ
ถามว่า จะมีพรรคภูมิใจไทยเข้ามาร่วมไหมเนี่ยผม กลับเรียนด้วยความเคารพครับเราเขียนค่อนข้างชัดนะครับเรื่องนี้มันต้องเป็นหน้าที่ของพรรคแกนนำนะครับในการจัดตั้งรัฐบาลที่จะต้องเป็นผู้ดำเนินการ เราแถลงชัดแล้วว่าเราเองจะไม่ก้าวล่วงไปตรงนั้น นะครับ
พี่หมอฮะเงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยที่จะไปคุยกับก้าวไกลเนี่ยฮะเราสรุปกันของเราเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่อะครับ ว่าเราจะยอมรับเงื่อนไข1 2 3การเข้าร่วมรัฐบาลอย่างไงบ้างครับ
ถามสรุปจบเมื่อไหร่นะครับกระบวนการเพิ่งเริ่มครับ กระบวนการเพิ่งเริ่มนั่นหมายว่าถ้าจะมีการพูดคุยกันเบื้องต้นเข้าสู่การพูดคุยระดับที่เป็นทางการ หลังจากนั้น เรื่องราวเงื่อนไขประเด็นต่างๆก็จะต้องมาพูดคุยกันนะครับเราเองยังไม่กำหนดเวลาว่าจะสรุปจบเมื่อไหร่นะครับต้องดูจุดเริ่มต้นก่อนครับ
ในส่วนของเราเองนะฮะเราจะสรุปของเราเองได้ประมาณกี่วันยังไงอะครับ
เราก็ต้องฟังพรรคแกนนำเขาว่าเขามี การกำหนดประเด็นข้อหารืออะไรต่างๆอย่างไรนะครับ
แสดงว่าตอนนี้ทางเพื่อไทยยังไม่เห็น MOU ของก้าวไกลใช่ไหมฮะ
ยังไม่มีใครเห็นครับเพราะยังไม่ได้เริ่มพูดคุยกันเลยครับ
ยังไม่ได้คุยกัน
จะมีการประชุมนัดแรกเมื่อไหร่
คือเรายังไม่เห็น MOU นะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าขึ้นอยู่กับทางก้าวไกลเองนะครับ
ต้องระบุให้ชัดเจนก่อนนะคะเรื่องมาตรา 112 นะคะพรรคเพื่อไทยมีจุดยืนที่มั่นคงนะคะว่าเราจะไม่สนับสนุนการยกเลิก 112 นะคะแต่ว่าการคุยกันได้ในสภาอันนี้เราสนับสนุนนะคะแล้วก็เรื่องของกฎ ที่ กฎหมายต่างๆนะคะที่ตอนนี้ที่มีน้องๆติดคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพร้อมที่จะพูดคุยกันและรับฟังนะคะอันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยยืนยันอยู่แล้วแล้วแน่นอนค่ะก็ต้องเป็นหนึ่งในข้อที่เราคุยกับพรรคก้าวไกลด้วยว่าเราไม่ได้สนับสนุนการยกเลิกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ในดีเทลเรื่องอื่นๆยังไม่ได้คุยเลยค่ะในพรรคของเรายังไม่มีใครได้คุยกับก้าวไกลมีแค่ตัวดิฉันที่ได้คุยกับคุณพิธาเมื่อเช้านี้ทางโทรศัพท์นะคะเป็นการคุยกันที่ เหมือนเช็ค mood กันว่าโอเคไหมคือเราโอเคอยู่แล้วเรา happy กับสิ่งที่เขาได้อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ใน detail อื่นๆยังไม่ได้คุยกันแล้วข้อต่างๆเองของพรรคเพื่อไทยที่ว่าเราจะไปเสนอให้กับก้าวไกลเนี่ยจริงๆเนี่ยเราก็มีในใจอยู่บ้างแล้วล่ะแต่เดี๋ยวเราจะคุยกันทั้งพรรคก่อนเพื่อจะได้เป็น message เดียวกัน1 message นะคะ
พูดคุยกันนานสักประมาณเท่าไหร่คะสำหรับการพูดคุยที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยค่ะและมูดที่ออกมาเป็นมูดประมาณไหนคะสำหรับการพูดคุย
ที่คุยโทรศัพท์กันเมื่อเช้าโอ้ไม่นานเลยค่ะประมาณสัก
ใช่ค่ะ
3-4 นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคุยกันโทร คุณพิธาก็โทรมานะคะแล้วก็ได้คุยกันว่า ดิฉันก็ยินดีด้วยก่อนเลยอย่างแรกนะคะแล้วก็คุณพิธาก็ยินดีด้วยเหมือนกันแล้วก็ ชมว่าอุ้มท้องหาเสียงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยยังแซวกันว่า คุณพิธาเข้าใจเพราะคุณพิธาเป็นคุณพ่อด้วยนะคะก็คงเข้าใจแต่ว่าเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะก็ยินดีซึ่งกันและกันแล้วก็เราเคยเป็นทำงานพรรคฝ่ายค้านร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวในดีเทลเนี่ยเราก็คุยกันระหว่างพรรคอีกทีหนึ่งค่ะ
หมายความว่าพรรคเพื่อไทยนะคะจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกลในการที่จะไปรวบรวมเสียงให้ได้ที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีโดยที่ก็คือตอนนี้เราร่วมมือกับเขาแหละในส่วนของพรรคที่ได้309เสียงตอนนี้อยู่ใช่ไหมคะ แต่ในการรวบรวมที่จะไปได้ถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีปล่อยให้เป็นหน้าที่ของก้าวไกลอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เขาเป็นพรรคแกนนำนะครับ
ตามหลักค่ะ
ในการจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นภาระหน้าที่ของก้าวไกลที่เขาจะต้องเดินประสานอย่างนี้เราเป็นกรณีที่เราเข้าไปร่วมเนี่ยเราก็เป็นพรรคหนึ่งนะครับที่จะต้องช่วยสนับสนุนเขาเต็มที่นะครับ
ว่าดีลระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลเนี้ยจะจบลงด้วยดีในที่สุดใช่ไหมครับ
ถามว่าจบลงด้วยดีเราก็มุ่งหวังอย่างนั้นนะครับ เพื่ออนาคตของประเทศชาติเพื่อความหวังของพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าทุกอย่างมันเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับมันก็เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ออกเสียงมา ชนะอย่างท่วมท้นนะครับฝ่ายประชาธิปไตยนะครับถ้ามันจัดตั้งรัฐบาลได้ นะครับ เริ่มให้การดูแลพี่น้องประชาชนตามภารกิจที่รับมอบหมายตามนโยบายนั่นก็ถือเป็นเรื่องที่น่าจะดีที่สุดนะครับเราหวังว่าอย่างนั้น
ตอนนี้เพื่อไทยมีเงื่อนไขของตัวเองอะไรไหมคะที่จะไม่สามารถร่วมกับก้าวไกลได้
เราต้องดูรายละเอียดนะครับในสิ่งที่ก้าวไกลเขาได้เสนอมาในฐานะที่คุณผู้กำหนดประเด็นนะครับในการที่จะพูดคุยหารือนะครับ
โอเคนะครับ
Sorry, can I ask you a question? The fact that you are joining a coalition with Move Forward right now, can you tell us what are some of the measures or issues that you will not compromise on?
We haven't actually started discussing anything yet. Let's wait until the first meeting started, then I can give you better feedback on that.
But there are certain issues that you will definitely not move the needle on, right? What will they be?
Well, like for example, the cancellation of 112, we will not move, because that's probably one of the few issues.
Why would you not want to move on that?
Well, we have made it very clear that it's very important to have 112.
Can you also tell us, this has got to be one of the poorer showings by Pheu Thai. You've lost 9 provinces and almost the entire of Bangkok. Can you tell us why do you think you had such a poor showing?
I think today it's the day that we should celebrate the people voice in believing in democracy and congratulate Moving Forward Party in winning the election. And also we together as a party wish Kun Pita the best of luck in becoming the Prime Minister of Thailand and forming the coalition government.
It's a win for the democracy bloc, but however, what does this mean for the entire country?
I think the people have spoken, as I said, that they believe in the democracy and they want a major change. That's the message that the people have given to all of us. And today, as I said, we should celebrate the victory for the democracy.
And my final question is, some people are saying, some analysts are observing the fact that this may be a short-lived government. How concerned are you about that?
As I said, today, we celebrate the winning of the democracy, and we wish moving forward well in the future, and we believe that democracy in the end will prevail.
มีคำถามอื่นไหมครับ
ถ้ามองจากการตัวเลขการรวมเสียงของคุณพิธาก็คือ 309 เสียง คิดว่าสวจะกล้าหักเสียงข้างมากนะตอนนี้ไหมคะ
ก็ เป็นถามเป็นความคิดนะครับเป็นแนวคิดเนาะเรามี300เสียง309เสียงเนี่ย ความ การที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีได้ก็376ผมตอบในหลักการเบื้องต้นว่าเป็นภาระหน้าที่ที่ พรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยเขาต้องพยายามแสวงหาตรงนี้ให้ได้นะครับ1นะครับ2โดยหลักการแล้วเนี่ย ถ้าได้รับการมอบหมายเป็นอนัตประชาชน เสียงข้างมากขนาดนี้เนี่ยโดยหลักการเนี่ยก็คิดว่า สวก็น่าจะมาร่วมโหวตนายกคือยอมรับเสียงข้างมากของประชาชนอันนี้เป็นแนวคิดนะครับเป็นแนวคิดถ้าเหตุการณ์มันเกิดอย่างนั้นปุ๊บทุกอย่างก็จบราบรื่นนะครับ
โอเคนะครับ
ฟังคำถามสุดท้ายไม่ได้ยินฮะคืออะไรนะ
ไม่ได้ถามเป็น statement มากกว่า
ก้าวไกลเขาพูดมาตลอดว่ามีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเรา และทีนี้ในฐานะเพื่อไทยเนี่ยค่ะ ที่จะเข้าไปร่วมรัฐบาล จะทำยังไงจะมีคิดเห็นแบบไหนยังไง ถ้าไม่มีลุงนะคะสสของพรรคเขาจะเข้าร่วมกับเราได้ไหม
ผมค่อนข้างไม่เข้าใจคำถามนะหมายความว่าถ้าลุงสองคนลาออกแล้วเขาสสของพลังประชารัฐจะมาร่วมนั่นเหรอ
อ๋อ
เป็นหน้าที่ของ
ก้าวไกล
พรรคหลักเขานะครับที่เขาจะพิจารณาเราเองก็เป็นพรรคลำดับสอง เป็นหน้าที่พรรคหลักครับ
ถ้าก้าวไกลอะค่ะไม่สามารถทำภารกิจตรงนี้ได้สำเร็จอะค่ะมีโอกาสที่จะถูกโดดเดี่ยวไหมคะ
เราอย่าไปคาดการณ์อย่างนั้นเลยนะครับภารกิจขนาดนี้เนี่ยถ้าเรายินดีเรา จะช่วยเขา สนับสนุนเขาเนี่ยเขาคงต้องทำภาระหน้าที่ให้ถึงที่สุดนะครับส่วนอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ย เราไม่ควรจะไปคิดตรงนั้นต้องทำภารกิจเบื้องต้นนี้ให้สำเร็จให้ได้นะหน้าที่เราเป็นพรรคระดับสองเนี่ยนะครับที่จะมีส่วนร่วมกับเขาครับ
คุณทักษิณได้พูดถึงอะไรเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งในครั้งนี้ไหมคะ
ไม่ทราบครับไม่พูดครับ
ใน
การเมืองเราชัดเจนเพื่อไทยเป็นพรรคอันดับสอง การประกาศกลับบ้านกลับประเทศคุณทักษิณของคุณพ่อค่ะ จะมีการเลื่อนหรือว่ายังเป็นไปตามแผนที่ได้มีการคุยไว้ไหมคะ
ก็อย่างที่พูดชัดเจนตั้งแต่แรกนะคะว่าการกลับมาของคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวท่านเองยังไม่ได้ประกาศเลื่อนวันก็คงยังเป็นวันเดิมนะคะยังคงเป็น timing แบบเดิมคือกรกฎาที่ท่านพูดไว้ค่ะแต่อันนี้จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนยังไงก็ถ้าท่านได้ออกมาพูดก็ตามนั้นค่ะ
วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองเรื่องประชาธิปไตยความชัยชนะของประชาชนกับประเทศชาติใช่ไหมคะแต่ว่าในฐานะพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นอันดับสองนี่ถือเป็นความพ่ายแพ้ของพรรคการเมืองไหมคะ
อันนี้เนี่ยเราต้องคิดก่อนว่า การเลือกตั้งก็เหมือนกีฬานะคะมีผู้แพ้ผู้ชนะแน่นอนค่ะผู้ที่แพ้หรืออันดับ2เนี่ยถามว่ามีความผิดหวังบ้างไหมมันก็มีบ้างแหละเนาะเพราะเราคิดไว้ว่าเราจะเป็นอันดับ1ถูกไหมคะแต่เราก็ยอมรับ เพราะมันคือน้ำใจนักกีฬาที่เมื่อพรรคก้าวไกลได้อันดับ1เราแสดงความยินดีด้วยแล้วเราก็เชียร์เพื่อประชาธิปไตยเพื่อประเทศชาติที่จะไปต่อได้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องของการเมืองเพราะฉะนั้นทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ
และพรรคมีคิดว่าจะมีจุดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรให้เรากลับไปเป็นอันดับหนึ่งได้ไหมคะในอนาคต
จริงๆแล้วตอนนี้นะคะอิงว่า ทั้งนโยบายทั้งอะไรของเราเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ ของประเทศชาตินะคะ แต่ก็เข้าใจค่ะว่าสิ่งที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่เป็นพรรคของก้าวไกลเองก็มีข้อของเขาที่เป็นจุดแข็งนะคะอันนี้ของเราเองเนี่ยเราก็ต้องพูดเลยว่าก็ต้องขอบคุณประชาชนก่อนเลยที่เลือกเรานะคะในทุกพื้นที่สสทั้งที่เข้าสภาได้นี่ก็แสดงความยินดีด้วยแต่ส่วนที่คนที่ ไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องแสดงความยินดีกับเขาอย่างหนึ่งคือว่าเขาลงพื้นที่หนักมากจริงๆนะคะอันนี้มันก็มีทั้งสองทางอะนะคะซึ่งไม่เป็นไรเพราะว่าเราสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องวางแผนแล้วว่าแล้วเราจะไปต่อยังไงกับประเทศนะคะเราจะทำยังไงให้เกิดผลประโยชน์กับประชาชนกับประเทศมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแผนต่อไปเราไม่ได้กลับมายืนที่ว่าเราจะชนะครั้งต่อไปอย่างไรเอาชนะครั้งนี้นี่แหละที่เราจะทำให้ประเทศชาติมันไปข้างหน้าต่อไปได้ยังไงมากกว่าอันนี้คือแผนแรกที่ต้องคิดค่ะ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ ขออนุญาตขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย ทางโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆนะครับ ก็ขอจบการแถลงข่าวครับขอบคุณครับ